สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไพรัตชาแนลครับ วันนี้นะครับจะพามาดูวัตถุมงคลนะครับ ของทางพระบรมธาตุนาดูนนะครับผม ดูครับผมว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์เสด็จจากดาวดึงส์นะครับผม ครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ ซึ่งนะครับ ส่วนประกอบนะครับก็ จะมีเนื้อดินเผานะครับ ศิลาแลงแกบหรือทรายนะครับ หรือกรวดนะครับ ของทางวัดนะครับผมนี่ครับเป็นส่วนผสมนะครับ พิมพ์เสด็จจากดาวดึงส์นะครับผม นี่ครับสวยงาม พิมพ์ต่อไปครับ เป็นพิมพ์นาคปกพิมพ์เดี่ยวนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับผม เป็นเนื้อดินเผานะครับ พิมพ์ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ปางลีลานะครับผม นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ซึ่งเราสามารถไปเช่าบูชาได้นะครับ ต่อไปครับผมเป็นพิมพ์ นั่งเมืองนะครับ ซึ่งถ้ากล่าวแล้วนะครับว่าใครที่ได้บูชานะครับผม กล่าวกันว่านะครับมีพุทธคุณนะครับครอบจักรวาลนะครับผม ก็ เป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับ นี่เป็นพระแผงเหมือนกันนะครับพระแผง หรือพิมพ์ตุ๊กตาเก้านะครับ หรือพิมพ์จิ๋วนะครับ ครับ ก็ต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น เนื้อไม้แกะนะครับ นี่ก็จะเป็น รูป พระธาตุนาดูนนะครับ ด้านหน้า ครับ ด้านหลัง ต่อไปนะครับก็จะเป็นพระนาคปกพิมพ์ใหญ่นะครับผม แกะกล่องมาดูนะครับ ครับ สวยงามนะครับผม ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวดูด้านหน้าพอนะครับ พิมพ์ต่อไปนะครับ พระนาคปกพิมพ์กลางนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ ประธานพรนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์พระ พิมพ์นั่งเมืองนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมธาตุนาดูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระสักยะมะ พระสักยมุนีนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พระนาคปกนาดูนนะครับ เนื้อทองแดงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระบรมธาตุนาดูนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นพระสักยมุนีเหมือนกันนะครับ เป็นคนละเนื้อนะครับ ก็นี่ครับผม ก็สำหรับวัตถุมงคลนะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้นะครับ ทาง เฟซหรือทาง YouTube นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม